คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวย789 คลิปนี้อยู่ที่เลขดับนะครับ เป็นดับบนก่อนนะครับ หลักร้อย10บนแล้วก็หน่วยบน แยกเป็นหลักๆนะครับ หลักร้อย2สูตร10บน2สูตร แล้วก็หน่วยบนอีก2สูตร ก็1สูตร1เลขนะครับ ก็จะได้เป็นเลขดับอยู่2เลขด้วยกัน วันที่ผ่านมานะครับ ดับหลักร้อยนะครับ ให้ไว้เป็นเลข7กับเลข3ดับ10บนให้เลข6กับเลข2ดับหน่วยบนให้เลข9กับเลข2ผมที่16ที่ผ่านมานะครับ16 กันยายน รางวัลที่1 0 7 4 6 4 6เลขท้าย2ตัว58หลักร้อยนะครับเลข6ให้เลข7ไม่มานะครับถูกต้องนะครับ ให้เลข3ก็ไม่มานะครับออกเลข6นะครับหลักร้อย10บนออกเลข4นะครับ ให้เลข6ก็ไม่มาถูกต้องนะครับให้เลข2ไม่มาเหมือนกันนะครับ เลขดับนะครับหรือเลขที่เราตัดทิ้งนะครับคิดว่าจะไม่มาไม่ออกนะครับ หน่วยบนออกเลข6ให้เลข9ก็ไม่มานะครับให้เลข2ก็ไม่มา ก็เข้ามาด้วยกันทุกสูตรนะครับสำหรับเลขดับบนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาใช้กันต่อนะครับทั้ง6มาดูหลักร้อยกันก่อนนะครับสูตรที่1ก็ดับมายาวๆด้วยกัน56งวดนะครับ สูตรคือหลักร้อยบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวก5 5หลักบวกกันเลขคงที่อีก1ตัวจะได้เป็น1เลข สูตรที่2นะครับดับหลักร้อย57งวดด้วยกันนะครับสูตรนี้10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวก10ล่างบวก6สูตรที่2ใช้4หลักนะครับบวกกันตามด้วยเลขคงที่อีก1ตัวก็จะได้เป็น1เลขนะครับสูตรละ1เลข1เลขนั้นนะครับก็อาจจะมีทั้งเหมือนกันและไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละงวด เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ หาวันที่1กันยายนนะครับ2568ก็ใช้ผลวันที่16สิงหาเป็นตัวตั้ง8บวก5บวก3บวก3บวก3 8บวก5 13นะครับ13บวก3ได้16 16บวก3 19 19บวก3 22 22ไปบวกกับเลขคงที่สูตรแรกคือบวก5นะครับ22บวก5คงที่ได้27เลขดับก็ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับตัวแรกเป็นเลข7นะครับ สูตรที่2 6บวก5บวก6บวก6 6บวก5ได้11 11บวก6 17 17บวก6 23 23นำไปบวกกับเลขคงที่นะครับในสูตรนี้คือบวก6 23บวก6คงที่ได้29เลขดับก็เป็นเลข9นะครับ หลักหน่วย สูตรที่1นะครับได้เลข7สูตรที่2ได้เลข9ไปดูผลกันนะครับวันที่1กันยายน หลักร้อยนะครับ เลข3นะครับที่ออกมา ให้เลข7ไม่มาถูกต้องนะครับให้เลข9ก็ไม่มา เป็นเลข3นะครับงวดวันที่1กันยายน ตัวอย่างต่อไปนะครับ2สูตรนี้หาของวันที่16กันยายน2568ใช้วันที่1กันยายนนะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1 5 0 6 3 5 6เลขท้าย2ตัว3 1 3บวก6บวก1บวก1บวก1 3บวก6 9นะครับ9บวก1 10 10บวก1 11 11บวก1ได้12 12บวกกับ5คงที่ได้17เลขดับก็ เลข7นะครับ ส่วนที่2นะครับ5บวก6บวก3บวก3 5บวก6 11 11บวก3 14 14บวก3ได้17 17บวก6คงที่23นะครับ เลขดับก็เป็นเลข3งวดที่ผ่านมานะครับหลักร้อยนะครับให้เลข7กับเลข3ผลวันที่16กันยา รางวัลที่1ออก074 646หลักร้อยเลข6นะครับ ล่างออก58หลักร้อยเลข6นะครับให้เลข7ไม่มาถูกต้องให้เลข3ก็ไม่มาถูกต้อง เลขดับนะครับเอาไว้ตัดทิ้งนะครับคิดว่าจะไม่มาไม่ออกนะครับสำหรับเลขดับ เรามาหากันเลยนะครับ1ตุลาคม ใช้ผลวันที่16กันยายนนะครับที่ผ่านมางวดล่าสุดเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1 0 7 4 6 4 6เลขท้าย2ตัว5 6บวก6บวก8บวก8บวก8 6บวก6 12 12บวก8 20 20บวก8 28 28บวก8 36 36บวกกับ5คงที่ ได้41นะครับเลขดับตัวแรกมาแล้วนะครับ สูตรที่2 4บวก6บวก5บวก5 4บวก6ได้10 10บวก5 15 15บวก5 20 20บวก6คงที่ ได้20เลขดับก็เลข6นะครับ ครบแล้วนะครับทั้ง2สูตร ดับหลักร้อยนะครับงวดประจำวันที่1ตุลาคม2568ย้ำอีกทีนะครับสูตรเก่าทั้ง2สูตรนะครับสำหรับดับหลักร้อยนะครับ ก็สูตรที่1ได้เลข1นะครับสูตรที่2ได้เลข6ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสถิตินะครับของเลขดับหลักร้อยนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นของสูตรที่1นะครับงวดที่1ถึง9แล้วก็ฝั่งขวาเป็นของสูตรที่2งวดที่1ถึง10ถ้าจะให้งวดตรงกันนะครับ สถิตินะครับก็ต้องลดมา1งวดนะครับเพื่อจะได้เป็น งวดที่ตัวเลขตรงกัน สามารถดูจากตรงนี้ได้นะครับว่าย้อนหลังไปกี่งวดนะครับ งวดนั้นให้เลขอะไรไว้นะครับดูได้เลยนะครับจากตรงนี้ หรือถ้าใครไม่ดูนะครับใครรีบนะครับก็เลื่อนไปดู10ดับ10บนกับดับหน่วยบนได้เลยนะครับ ก็ครบแล้วนะครับสูตรแรกนะครับ56งวดด้วยกันแล้วก็สูตรที่2 57งวดด้วยกันนะครับ ต่อไปก็เป็น สูตรที่1นะครับดับหลัก10บน63งวดด้วยกันนะครับสูตรนี้ หลักร้อยบวก หน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวก0 4หลักบวกกันนะครับตามด้วยเลขคงที่อีก1ตัว สูตรที่2นะครับดับ10บน71งวดด้วยกันนะครับสูตร3หลักนะครับมีหลักร้อย10บนบวกหน่วยบน แล้วก็บวก8นะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ หางวดวันที่1กันยานะครับ ใช้วันที่16สิงหาเป็นตัวตั้ง8บวก3บวก3บวก3 8บวก3 11 11บวก3 14 14บวก3ได้17นะครับ17นำไปบวกกับเลขคงที่สูตรที่1คือบวก0 17บวก0คงที่ก็ได้17นะครับ เลขดับก็จะเป็นเลข7 ต่อไปสูตรที่2 8บวก6บวก5 8บวก6 14นะครับ14บวก5ได้19 19ไปบวกกับเลขคงที่สูตรที่2คือบวก8 19บวก8คงที่ ได้27หมวดนี้2สูตรนะครับเลขตรงกันนะครับเป็นเลข7นะครับ ไปดูผลกันนะครับ1กันยายน รางวัลที่1นะครับ5 0 6 3 5 6เลขท้าย2ตัว3 1อยู่ที่10บนนะครับออกเลข5นะครับงวดนี้ ให้เลข7ไม่มาถูกต้องนะครับ ขอเลข7เหมือนกันทั้ง2สูตรนะครับก็เข้ามาด้วยกันทั้ง2สูตร ตัวอย่างต่อไปนะครับวันที่16กันยายนนะครับ2568ใช้วันที่1กันยายนนะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1 5 0 6 3 5 6เลขท้าย2ตัว3 1 3บวก1บวก1บวก1 3บวก1 4 4บวก1 5 5บวก1ได้6 6บวกกับเลขคงที่นะครับเลข0 6บวก0คงที่ได้6ต่อกันที่สูตรที่2นะครับ3บวก5บวก6 3บวก5 8นะครับ8บวก6 14 14บวกกับ8คงที่22นะครับ เลขดับก็ใช้หลักหน่วยนะครับเป็นเลข2สูตรที่1ได้เลข6นะครับสูตรที่2ได้เลข2ไปดูผลกันนะครับ รางวัลที่1 0 7 4 6 4 6เลขท้าย2ตัว5 8 10บนออกเลข4นะครับงวดนี้ ให้เลข6ไม่มา ให้เลข2ก็ไม่มาถูกต้องนะครับ จาก2สูตรนี้นะครับหาวันที่1ตุลาคมกันเลยนะครับใช้ผลวันที่16กันยาเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1 0 7 4 6 4 6เลขท้าย2ตัว5 8 6บวก8บวก8บวก8 6บวก8 14 14บวก8 22 22บวก8ได้30 30บวกกับ0คงที่ก็ได้30นะครับก็จะเป็นเลข0นะครับเลข 6บวก4บวก6อันนี้สูตรที่2นะครับ6บวก4ได้10 10บวก6เป็น16 16บวกกับเลขคงที่เลข8นะครับได้24ก็ใช้เลข4นะครับเป็นเลขดับ นี่จริงๆต้องมีเลข3ข้างหน้านะครับ ลืมใส่นะครับก็ลัดมาเลยนะเป็นเลข0ได้ครบแล้วนะครับ2สูตรนะครับ สรุปนะครับดับ10บน ประจำงวดวันที่1ตุลาคม2568ก็จะเป็นเลข0กับเลข4นะครับ สูตรเก่าทั้งคู่นะครับ ก็ฝากไว้ ต่อไปเป็นสถิตินะครับของทั้ง2สูตรนะครับ10บน ฝั่งซ้าย สูตรที่1ฝั่งขวา สูตรที่2ห่างกันอยู่8งวดด้วยกันนะครับทั้ง2สูตรนะครับจะให้มันตรงกันนะครับต้องเลื่อนลงมาถึง8งวดนะครับ งวดไหนได้เลขอะไรดูกันได้นะครับจากตรงนี้นะครับ ครบแล้วนะครับ สูตรที่1นะครับ เข้ามาด้วยกันยาวๆ63งวดสูตรที่2เข้ามา71งวดด้วยกันครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ ต่อไปนะครับเป็นเลขดับของหน่วยบนสูตรที่ 1 ดับมาด้วยกัน57งวดนะครับ หลักร้อยบวก10บนบวก10บนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวก4 5หลักบวกกันนะครับเลขคงที่อีก1ตัว ต่อไปเป็นสูตรที่2นะครับดับหน่วยบน58งวดด้วยกันนะครับ หลักร้อยบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวก1 4หลักบวกกันนะครับสูตรนี้เลขคงที่อีก1ตัว ก็จะได้สูตรละ1เลขเหมือนเดิมนะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ วันที่1กันยา ใช้วันที่16สิงหานะครับเป็นตัวตั้งรางวัลที่1ออก994 865เลขท้าย2ตัว63 8บวก6บวก6บวก3บวก3 8บวก6 14 14บวก6 20 20บวก3 23 23บวก3 20 26ไปบวกกับเลขคงที่นะครับสูตรแรกก็คือบวก4 26บวก4คงที่ได้30เลขดับก็เป็นเลข0นะครับ สูตรที่2 8บวก5บวก3บวก3 8บวก5 13นะครับ13บวก3 16 16บวก3 19 19บวกเลขคงที่นะครับบวก1ได้20นะครับเลขดับก็เลข0นะครับ วันนี้2สูตรนะครับตัวเลขเหมือนกันนะครับดับหน่วยบน เลข0ไปดูผลกันนะครับ1กันยาแล้ววันที่1ออก5 0 6 3 5 6เลขท้าย2ตัว3ออกเลข6นะครับงวดนี้ให้เลข0ก็ไม่มานะครับถูกต้องนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับวันที่16กันยายน2568ใช้วันที่1กันยายนนะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่1 5 0 6 3 5 6เลขท้าย2ตัว3 1 3บวก5บวก5บวก1บวก1 5บวก5 10 10บวก3 13บวก1 14บวก1 15 15บวก4คงที่19เลขดับก็เลข9นะครับ สูตรที่2 3บวก6บวก1บวก1 3บวก6ได้9บวก1 10บวก1 11 11บวก1คงที่ได้12เลขดับก็เป็นเลข2นะครับ ผลนะครับ16กันยายน รางวัลที่1 074 646เลขท้าย2ตัว58ออกเลข6นะครับ ให้เลข9ไม่มา ให้เลข2ก็ไม่มานะครับถูกต้องนะครับเลขดับนะครับไม่ออกนะครับ ต่อกันเลยนะครับ1ตุลาคมนะครับเราต้องการหางวดนี้ใช้วันที่16กันยาเป็นตัวตั้ง6บวก4บวก4บวก8บวก8 6บวก4ได้10 10บวก4 14 14บวก8 22 22บวก8ได้30 30บวกกับ4คงที่ได้34มาแล้วนะครับตัวแรกนะครับเลข ต่อไปสูตรที่2 6บวก6บวก8บวก8 6บวก6 12บวก8 20บวก8 28 28บวกกับ1คงที่ ได้29นะครับ เลขดับก็ เลข9นะครับใช้เฉพาะหลักหน่วย สรุปนะครับดับหน่วยบน ประจำงวดวันที่1ตุลาคม2568จะเป็นเลข4กับเลข9นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับเลขดับนะครับใครชอบนำไปใช้ได้นะครับ1สูตร1เลขนะครับ มีให้ด้วยกันหลักละ2สูตรก็ได้ไป2เลขนะครับ บางงวดก็อาจจะเหมือนกันนะครับอย่างตัวอย่างที่ทำให้ดูนะครับบางงวดก็เป็นคนละเลขนะครับสำหรับเลขดับ ต่อไปก็เป็นสถิตินะครับฝั่งซ้ายสูตรที่1นะครับของหน่วยบนนะครับฝั่งขวาสูตรที่2นะครับ ของดับหน่วยบน เหลื่อมกันไป1งวดนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับเลขดับนะครับดับบนนะครับหลักร้อย10บนแล้วก็หน่วย สูตรที่1นะครับ57งวดด้วยกันแล้วก็สูตรที่2 58งวดด้วยกันนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับเลขดับนะครับใครขอไว้นะครับทำให้แล้วนะครับสำหรับเลขดับ คลิปต่อไปก็ยังจะอยู่กันที่เลขดับอยู่นะครับให้มันเสร็จไปก่อนเลยนะครับสำหรับเลขดับ ทุกสูตรก็เป็นสูตรจากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณ ติดตามช่องเราไว้ได้นะครับอยากได้สูตรไหนคอมเมนต์กันไว้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ